สวัสดีครับโอ๊ตครับเราอยู่กันที่รถยนต์มือสองโอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ชลบุรี วันนี้มีอีกหนึ่งภารกิจโดยการนำส่งเจ้า Toyota Fortuner ที่จังหวัดเลยเช่นเคยครับลูกค้าดูผ่านไลฟ์สวยถูกใจมั่นใจในการรับประกันของโอ๊ด-อาร์ตจองจัดไฟแนนซ์ไฟแนนซ์อนุมัติพร้อมส่งทันทีวันนี้เราไปจัดการกับภารกิจนี้ให้เรียบร้อยกันครับผม เหมือนเดิมครับเรายังคงจัดส่งตามมาตรฐานของโอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยที่เป็นเต็นท์รถมือสองมีรถสไลด์เป็นของตัวเอง ท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศผมบริการส่งถึงหน้าบ้านครับผม ตอนนี้รถอยู่บนถาดสไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมตัวเดินทางสู่จังหวัดเลยแล้วเดี๋ยวเราพบกันปลายทางครับผม ตอนนี้รถสไลด์เดินทางมาถึงจุดนัดหมายแล้วนะครับเดี๋ยวโอ๊ตกับอาร์ตเช็ครถเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราไปจัดการกับภารกิจการส่งมอบรถคันนี้ให้กับพี่เขากันครับผม ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะครับอีก5นาทีเราจะถึงบ้านลูกค้าที่จังหวัดเลยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดการกับภารกิจนี้ให้เรียบร้อยกันครับผม ตอนนี้เรามาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับรถกำลังเดินทางมาถึงพอดีผมบอกแล้วระยะทางไม่ใช่อุปสรรคในการที่ท่านจะซื้อรถสวยๆสักหนึ่งคันอยู่ที่ไหนเข้าไปถึงครับผม เสร็จสิ้นภารกิจการส่งมอบรถให้กับพี่เกียรติศักดิ์ที่จังหวัดเลยเป็นที่เรียบร้อยครับเหมือนเดิมทุกครั้ง มีของฝากติดไม้ติดมือกินระหว่างทางครั้งหน้าจะเป็นจังหวัดไหนในประเทศไทยเตรียมพบกันสวัสดีครับ